สวัสดีค่ะ มีรถอีโก้คาร์ฟรีดาวน์สภาพสวยๆสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ท็อปสุดเลยนะคะ กล้องรอบทิศทางนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางนะคะ มีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ไม่ท็อปไม่มีนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ รถมือแรกสภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ book service ครบเลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโก้คาร์แฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ คันนี้มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะ พับเบาะได้เลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ